โอเค
แล้วต่อไปก็จะเป็นสุดรัก
ต้นนี้นะคะคือ
แต่ว่าถือว่าเป็นด่างลายหินอ่อนนะพวกนี้เนี่ย
นี่นะคะ
แต่ผมขายใน
สุดรัก สวยนะคะ
ในราคาลุ้นด่าง จริงๆแล้วของคือด่างด่างลายหินอ่อน
คือเขาออก ด่างเปิดๆมาแล้วเนาะต้นนี้นี่นะคะทุกคนสุดรักสวยมากอ่ะ
ใช่ใช่ อันนี้สองร้อยเก้าสิบ
สองร้อยเก้าสิบนะคะนี่สวยจัง
สองร้อยเก้าสิบ
ลายเปิดๆแต่คือดูสวยมากเลยนะคะด่างแบบเปิดๆนะโอเคค่ะพี่พงษ์ต้นต่อไปเลยค่ะ
ต้นต่อไปอันนี้ก็ไม่ไม่น่ามีอะไรนะเดี๋ยวก่อนอันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็น ลูกไม้ที่บ้านเอง
อ่าต้นนี้นะคะเป็นลูกไม้หวานนะคะ
ลูกไม้หวาน ครับ ร้อยแปดร้อยแปดสิบบาท
ต้นนี้ร้อยแปดสิบบาทนะคะทุกคน
เนี่ยเริ่มกัดแล้วเขาจะออกสีนี้เขากัดด่างด่างเขียวเขียวขาว
นี่ พอเขาจะเป็นเขียวขาวออกชมพูหน่อยๆนะนี่เขาจะหวานๆนะคะทุกคนสวยนะ
ใช่ครับเขาจะมีประมาณสามสี่สี ครับ
ร้อยแปดสิบบาทนะคะลูกไม้
เดี๋ยวเราไปดู อีกชุดหนึ่ง
โอเค
วันวันนี้วันนี้มี มีลูกไม้เยอะมาก
ได้ค่ะ
ลูกไม้เยอะมาก
โอเคเดี๋ยวตามพี่พงษ์ไปนะคะ
เอ่อต้นเบบีเยอะเราให้เห็นนะ
โอเคเดี๋ยวเรามาดูมุมนี้กันบ้างนะคะ
เริ่ม อืม
ทุกคนเห็นอะไรแวบๆหรือยังคะ
อันนี้ผมแนะนำก่อน อันนี้ชายชนเราก็ให้ราคาเดียวกันนะ
ค่ะอันนี้คือชายชนป้ายแล้ว
กับกับ กับต้นแรก นะ
เท่าไหร่นะคะต้นนี้ ชายชนต้นนี้เท่าไหร่นะคะพี่พงษ์
เอ่อที่ห้าร้อยแปดสิบป่ะ
นี่นะคะราคา
อืม
โอเคราคาเท่ากันนะคะทุกคน
อ่ะ อันนี้อันนี้เป็นไม้ใหม่นะครับ
มาดูต้นนี้
เป็นไม้ด่างแนะนำเลยชื่อว่าซับอรุณ
ค่ะ ซับอรุณเดี๋ยวจะให้ดูนะคะทุกคนนี่
ครับ ดู ดูความด่าง เขาต่างจากเกาะเกร็ดนะ
ซับอรุณนะคะ คือเขาดูเผินๆจะคล้ายๆแต่มีความต่างนะคะทุกคนโอ้สวยมากเลยค่ะอันนี้ซับอรุณ
อืมด่างครับเลยด่าง
ซับอรุณต้นนี้โอ้โห เป็นไม้ใหม่ด้วยนะคะทุกคนค่ะ
ใช่ครับ
ต้นนี้ราคาเท่าไหร่คะพี่พงษ์
สี่พันห้าร้อยบาท
สี่พันห้าร้อยบาทนะคะทุกคนโอ้
แต่ผมมี
สวยมาก
ผมมีที่ลุ้นด่างมาแบ่ง
นี่มาดูลุ้นด่างกับพี่พงษ์กันนะคะ
นี่ มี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 ลุ้นด่างมาแบ่ง
ลุ้นด่างต้นเท่าไหร่คะพี่พงษ์
ห้าร้อยบาทครับ
ห้าร้อยบาทซับอรุณลุ้นด่างนะคะนี่ต้นละห้าร้อยบาทในกระถางไซส์สี่นะคะมีโหฟอร์มแข็งแรงแล้วนะคะต้นนี้รู้สึกจะมี
ใช่ ใช่ ใช่
มีสองมีสองต้นนะนี่
อ่าอันนี้อันนี้ อันนี้ดูดูดูเอาได้เลย
<laughs> นี่นะคะพี่พงษ์ก็ให้ไปแบบนี้เลยนะคะ
อืม
นี่ราคาเดียวเลยแต่ว่าอันนี้มีสองต้น
อันนี้ ต้นนี้ไปลุ้นเอานะครับด่างไม่ด่างแต่ขายที่ห้าร้อย
ทุกคน
อันนี้ยังไม่กลางผมก็ตอบไม่ได้แต่ดูสีเอาเอง
มาดูต้นนี้อันนี้ลุ้นด่าง
ใช่
แต่ มันเหมือนจะมีเชื้อด่างๆแล้วนะคะทุกคนค่ะ
ไม่ แต่ก็ขายห้าร้อยเพราะมันยังไม่กลาง
นี่
ต้นนี้ก็เหมือนกัน
โอ
เห็นไหมครั้บไปลุ้นเอาไปลุ้นเอา
ทุกคนคะอยากโดนมากเลยต้นนี้
ไป ไปลุ้นเอา
โอเคนะคะ
ไปลุ้นเอา
แต่มันเหมือนเขาจะด่างแล้วนะคะทุกคนบาวแอบกระซิบนะคะรีบเลยนะคะนี่
ไปไปลุ้นเอาเราไม่หวงของเราทำเอง
เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่หลอดเขานะคะหลอดใหม่อันนี้อันนี้คือต้นที่เขาด่างแล้วนะทุกคน
ต้นนี้กัดด่างหน่อยๆแล้ว
นี่ต้นนี้
แต่ยังไม่ได้การันตีว่าด่างไม่ด่าง ก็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 ให้ราคาเดียวกันหมด
ต้นนี้เขาก็กัดแล้ว นี่นะคะ
ให้ราคาที่ห้าร้อยบาทนะ
สวยมากนะคะทุกคนค่ะห้าร้อยบาทนะ
อืมให้ราคา
นี่มาดูต้นนี้ต้นนี้ ใบอื่นนะคะเป็นสีเขียวแต่ต้นนี้ นี่ให้ดูเอานะคะให้ดูเอานะคะ เบาแอบกระซิบนะคะมีลุ้นนะคะทุกคนค่ะมีลุ้นนะ ให้ดูความด่างของเขานะคะต้นนี้ต้นนี้ด่างสวยๆนะ มีแอบกระซิบเลยนะมีหลายๆต้นที่น่าลุ้นมาก นี่ โอเคนะคะเดี๋ยวมาดูต้นต่อไปเลยนะคะ
ก็จะมี
ตรงนี้บ้างนะคะชายชนนะคะ
มีชายชน ที่ยกมาจากในตู้แหละห้าร้อยเอ้ยอ่า
ค่ะ
ร้อยร้อยเก้าสิบบาททั้งหมดเลย
นี่นะคะแข็งแรงแล้ว
อ่า
นี่ ให้ดู
ครับ
อึ๊บ นี่นะคะ แข็งแรงแล้วนะคะทุกคน
แล้วก็มีตรงนี้ก็เป็นบางใหญ่
โอเคนะคะชายชนลุ้นป้ายแล้วมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะฝั่งนี้
บางใหญ่ก็บางใหญ่ก็ห้าร้อยแปดสิบ
นี่ก็จะมีชายชนนะคะเยอะ
อันนี้บางใหญ่
เออบางใหญ่นะคะโทษทีอ่าเป็นบางใหญ่นะคะนี่
บางใหญ่ ยอดมงกุฎ
ไซส์แข็งแรงความแข็งแรงแล้วนะอันนี้
สุดรักสุดรักลุ้นด่าง
สุดรักลุ้นด่างนะคะทุกคนอันนี้เป็นยอดมงกุฎนะนี่
ใช่ อ่ายอดมงกุฎ
มีให้ทุกคนเลือกเยอะแยะเลยนะคะ
อ่า
แล้วก็ต้นนี้ก็จะเป็นลูกไม้
อันนี้เป็นลูกไม้
นี่นะคะถ้าใครชอบ
ลูกไม้ไม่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 มีราคาต้นนี้ยกออกมานะ
<laughs> โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูอีกชุดหนึ่ง
เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันบ้างยกมาจากสวนที่เพชรบุรีนะคะที่ที่เราเคยไปดูที่สวนที่เพชรบุรีแล้วนะคะตอนปีใหม่นี่
ว่า อ่า อันนี้พญานาคราช
ให้ดูใกล้ๆ พญานาคราชต้นนี้ราคาเท่าไหร่คะ สวยมาก
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยแปดสิบ
ต้นนี้นะคะทุกคนอันนี้เจ็ดร้อยแปดสิบ
อ่าลองดู
พญานาคราชนะคะนี่เป็นไม้กาบนะคะ สวยนะทุกคนเริ่มกัดสีแล้ว ในกระถางไซส์สี่มีประมาณห้าใบนะคะฟอร์มสวยแล้ว
ใช่
โอเคต้นต่อไปค่ะ
อันนี้เป็นตับปิดชนในโชติ
อันนี้ชื่อว่า
ในโชติ
นายโชติดูนะคะใบคล้ายๆใบโพแล้วสีแบบนี้นะคะ ว้าวว้าวนะคะสวยสวย นี่บ่าวเพิ่งเคยได้ยินนะคะต้นนี้
ในโชติตับตับวีรชนนะ
ชื่อ วีระโชตินะคะ
ในโชติ
อ๋อนายโชติ
ในโชติ
นี่ สวยค่ะสวย สีแบบนี้เลย อันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่มีอยู่สองต้น
นี่นะคะมีอยู่สองต้นค่ะทุกคนมาดูต้นนี้บ้างนะคะ
อ่า
นี่อันนี้คือนายทองเหม็น
ในทองเหม็น
ทุกคนนี่ป้ายแล้วนะคะไอ้ไม่ใช่กัดสีแล้วนะคะ สวยนะคะนายทองเหม็นนะ มีสีแดงแต้มๆโอ้ยสวยมากเลยนายทองเหม็นอันนี้ต้นเท่าไหร่คะพี่พงษ์
เจ็ดร้อยแปดสิบ
เจ็ดร้อยแปดสิบนะคะทุกคนนี่ ให้ดู ความสวยแล้วนะ นี่ ให้ดูกันแบบนี้ไปเลยนะ แบบใกล้ชิดติดขอบจอกันนี้เลย เหมือนมาที่สวนเองนะ โอเคค่ะ ต้นต่อไปเลย
อ่ามาดู ผมอยากให้ดูอันนี้ อันนี้งามวงวาน ผมมีต้นที่เขาป้ายด้วย
อันนี้ งามวงวานค่ะทุกคนนี่
อันนี้
งามวงวาน ว้าว สวยจัง ใบแบบกลมน่ารักเลยแล้วป้ายด้วยนะคะ ต้นนี้ พี่พงษ์คะ ต้นนี้ราคาเท่าไหร่คะ งามวงวาน
พัน แปดร้อยแปดสิบ
พันแปดร้อยแปดสิบนะคะโอ้เดี๋ยวเราจะให้ดู อึ๊บ ให้ดูกันแบบ
สวยมาก
ใกล้ๆกันอย่างนี้นะ ทุกคนจะได้ตัดสินใจถูกว่า นี่นะคะ งามวงวาน สวยไหม ว้าวว้าวเลยนะคะ ต้นนี้สวยมาก น่ารักมากนะคะ โอเคค่ะพี่พงษ์ต้นต่อไปเลยค่ะ
อ่า แล้วอันนี้ที่เราเห็นทั้งหมดนี่เลย ที่กัดบ้างหรือกัดน้อย อย่างต้นนี้กัดน้อยเห็นไหม
ค่ะ อ่า
กัดต้นนี้กัดน้อยนะครับ บางต้นยังไม่กัดพวกนี้นะครับ
ค่ะ อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ งามวงวานเหมือนกันนะคะแต่อันนี้กัดน้อย
ครับ
ยังไม่ป้ายนะคะ
สามร้อยแปดสิบ
ต้นนี้นะคะทุกคน
เนี่ย
สามร้อยแปดสิบนะคะ
เนี่ยเนี่ยครับ เดี๋ยวต้องก็ไปลุ้นกัดกันเอา อันเนี้ย
นี่
ใบแรกก็เขียว แต่ใบหลังๆเขาเขาเริ่มเขาเริ่มจะมากัน
นี่ ทุกคนคะนี่ดูนะคะ
อืม กัดมากกัดน้อย
อันนี้มีลุ้นนะคะ ทุกคนสวยด้วยนะ
เนี่ยครับ มี เนี่ยดูต้นอื่นด้วยก็ได้ครับ
มีหลายต้นนะ นี่ดู ดูกันใกล้ๆเลย
เอาไปลุ้นเอาสามร้อยแปดสิบบาท
นี่นะคะ ราคาก็น่ารักน่ารักนะคะ ใบกลมๆสวยมาก ให้ดูเลย นี่นะคะ ให้ดูต้นนี้ที่เขากัดสีแล้วป้ายแล้ว
อืม อ่า
นี่นะคะ สวยจริง
อันนี้เขากัดเรียบร้อยแล้ว
สวยจริง
ใช่
สวยจังนะคะ ต้นนี้ พอเขาโตเต็มที่เขาจะสวยมากเลยนะคะ โอเค ต้นต่อไปค่ะ
อันนี้พวกพวกนี้ก็จะเป็น อันนี้ที่เราเห็นที่เรา present มาก็คือ อันนี้ธิดาแม่กลอง
อันนี้คือธิดาแม่กลอง แต่ต้นนี้สวยมากนะคะ
อ่า อันนี้เห็นไหม
ทุกคน
ธิดาแม่กลอง
ธิดาแม่กลองนะคะ นี่ สวยมากนะคะ ธิดาแม่กลอง ต้นนี้ราคาเท่าไหร่นะคะ
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบค่ะ
ต้นนี้
นี่ สวยมาก โอเคค่ะ
นี่ต้นนี้สามร้อยห้าสิบ
แล้วก็จะมี
อันนี้เป็นนางฟ้านะต้นละสองร้อยเก้าสิบ
นางฟ้านะคะฟอร์มสีสวยเลยนี่นะคะ
อ่า
นี่
อ่า แล้วมีติดมาต้นหนึ่ง
อันนี้บาอาจเห็นมี มีมาด่างนะคะ ทุกคนต้นนี้นะคะ
เพชรเจ็ดสี
เพชรเจ็ดสี
ห้าร้อยห้าสิบ
อันนี้ ด่างแล้วนะคะ ทุกคน ห้าร้อยห้าสิบ เพชรเจ็ดสีด่าง ฟังไม่ผิดนะคะ ห้าร้อยห้าสิบนะคะ มีด่างแล้ว นี่ นี่นะคะ ราคานี้แบบน่ารักมากเลยนะคะ ทุกคนฟังราคาไม่ผิดนะ ห้าร้อยห้าสิบนะคะ โอเคค่ะพี่พงษ์ต้นต่อไปเลยนะคะ มีต้นเดียวนะคะ
อันนี้ต้นเดียว
ใครไวก็ได้ไป
อันนี้ก็จะเป็นพวกสุดรักที่เราไอ้นี่ไปแล้ว แล้วก็อันนี้เป็นยอดมงกุฎอีกชุดหนึ่งอ่ะลองดูลองดูชุดนี้จะเหมือนกัน
<laughs> นี่
ขายขายให้สามร้อยหกสิบนะ เนี่ยจะกัดเม็ดแดงหมดเลย
อ่าอันนี้ ชมพูเข้มมากเลยนะ
ชมพูเข้มจะแดงเลยอ่ะ
นี่ ยอดมงกุฎนะคะ
แล้วก็อีกต้นหนึ่งที่บอกว่าเดือนเมษาอันนี้มีอยู่นี่อีกต้นหนึ่ง
นี่นะคะทุกคน เดือนเมษามีอยู่สองต้นนะคะ
อ่า
นี่ถ้าใครไวก็ได้ไปนะคะโอเค
ครับอันนี้เอามา ครับ แล้วอีกอันหนึ่งมาอันนี้
มาฝั่งนี้มั่ง
มาฝั่งนี้ก็
อันนี้จะเป็น
จะเป็นมิ่งมิ่งมงคลนะครับ
มิ่งมงคล นี่เริ่มกัดสีแล้ว
กัดสีแล้วอะไรแล้ว อันนี้ต้นละสองร้อย
อันนี้มีหลายต้นนะคะทุกคน มิ่งมงคลต้นละสองร้อยบาทนะ
ต้นละสองร้อยรวมส่ง
นี่กัดสีแล้วสวยๆนะคะ
ครับ
โอเค ต้นต่อไป อันนี้คือ
เพชร เพชรเจ็ดสีลุ้นด่าง
อันนี้ลุ้นด่างนะคะ สายลุ้นนะคะ
ครับ
ต้นนี้ราคาเท่าไหร่คะ
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบนะคะ สายลุ้นนะคะ ใครอยาก
ครับ สามร้อยห้าสิบ
จะลุ้นก็มาดูได้เลยนะคะ
ครับ เนี่ยอย่าง อันนี้นางละครที่บอกไปแล้ว
ค่ะ
สองร้อย
นี่ อันนี้ก็นางละครนะคะสวยๆเลย
อ่าไอ นางนางละครที่บอกไป
โอเค
นางละครเดี๋ยวผมเช็คราคาให้พอดีจำจำไม่ได้แล้ว
นี่นะคะ ก็ใครสนใจนะคะ บอนสีช่วงนี้ก็ราคาน่ารักน่ารักนะคะ
นางละครต้นนี้ก็เท่ากันก็สองร้อยเก้าสิบแหละเป็นไม้กาบ
อ่าสองร้อยเก้าสิบนะคะ
เป็นไม้กาบแล้วก็นี่รัตนสินแปดร้อยเหมือนกัน
นี่
นี่ด่างไอ้ป้ายเยอะเลย
ป้ายแล้วนะคะ สวยๆเลย
อ่าเนี่ยครับ
โอเคค่ะ
ครับก็ก็มี
มาดู เดี๋ยวเรามาดูอีกต้นหนึ่งนะคะ กับพี่พงษ์นะคะ เราจะให้ดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกต้นหนึ่งนะคะ กับพี่พงษ์นี่นะคะ ทุกคนค่ะดู
ฝากด้วยต้นนี้นะครับ
ต้นนี้นะคะโหยสวยๆเลยนะคะ
เนี่ยกัด กัดด่างกัดอะไรหมดแล้วตอนนี้
มณีล้อมเพชรนะคะ ต้นนี้ว้าวๆนะคะ
ครับ
นี่ สวยมากเลยนะคะ ทุกคน อันนี้ในกระถางไซส์
หกนิ้ว
หกนิ้วค่ะ ทุกคนแต่ฟอร์มเขาสวยมากนะคะ
หกนิ้ว
นี่ดู ว้าว ต้นนี้ราคาเท่าไหร่คะพี่พงษ์
สองหมื่นห้า
ต้นนี้สองหมื่นห้านะคะ ทุกคนสวยมากนะคะ
ฝากไว้ให้เผื่อใครสนใจนะ
มณีล้อมเพชรนะคะโห
อันนี้ มีมีแบ่งต้นเดียวแหละเพราะว่า
เหลือต้นเดียวแล้วนะคะ ทุกคนค่ะนี่นะคะ
ใช่มีแบ่งต้นเดียวเพราะว่าต้นอื่นๆก็เก็บไว้มีมีมีแบ่งไว้ทำ
นี่ มีด่างนะคะ มีกัดสีสวยมากนะคะ ทุกคนมณีล้อมเพชรนะคะ ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะ ที่เราพาทุกคนมาชมนะคะ แล้วก็มาอัปเดตที่สวนออมเงินนะคะ ก็มีนะคะบอนสีนะคะ รุ่นใหม่ๆสวยๆเยอะเลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ ติดต่อเข้ามาทางสวนได้เลยนะคะ เดี๋ยวบอจะทิ้งลิงก์แล้วก็ ช่องทางการติดต่อไว้ให้เนาะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องให้ด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนนะคะ พี่พงศ์ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ นี่เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เข้ามาเลือกกันได้เลยเนาะ